Hey guys, what's going on? สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ เอ ส บี ที Video Game นะครับ รายการ Cast Game น้องเอ่อน้องใหม่บน YouTube นะครับ วันนี้กลับมาที่โปรเจกต์ Happy Wheel อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าโอเค อ่า play ดีไหม play มีด่านใหม่ไหมเอ่ย เอ่อ เลเนซองรีเวนเล่นไปแล้วอะ เอา เอาเป็น browse นะ browse โอเค อ่า มาเช็คที่ rating เหมือนเดิมครับ เอาด่านที่มีคนเล่นเยอะมากที่สุดนะครับ อ่ะ sort by rating เฮ้ยเร็วดีวะ โอ้ animation animation เล่นไปแล้ว ซูเปอร์แมนเล่นไปแล้ว Hobo ควิดมีเอ่อเล่นไปแล้ว อะไรวะ เล่นไปแล้วหมดเลยอะ ฮาร์ดดูเลยเฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ บริจาคหัวใจใช่ไหม โอเค อ่านะ โอ้ เหี้ย โอ้นั่นหัวใจกูเหรอเนี่ย โอ้ They see me rolling โอ้ อ่าดูชะตากรรมหัวใจเราต่อไปฮะ โอ้ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ หัวใจกู โอ้ นั่นหัวใจกู Heart Donation ก็คือการบริจาคหัวใจนะฮะ ซึ่งหัวใจกูกำลังกลิ้งไปแล้ว โอ้ย โอ้ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ just waiting push and ready อ๋อ โอ้ มันคำนวณจุดตกไว้หมดเลยอะ แม่งคนคิดแม่งฉลาด โอ้โห ว้าว I am alive again yeah กูทำความดีให้คนนะเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยกูหมด กูระเบิดตัวเองนะเพื่อบริจาคหัวใจให้กับมึงอะโอเค ด่านนี้ฮาดีครับ ชอบ อ่าโอ้ T-Rex Skeleton Light เอ่อ ลองดูแล้วกัน ผมก็เป็นคนชอบ T-Rex อยู่แล้วนะ อ่ะโอเค มาเริ่มกันเลย อ่า ยังไงเนี่ย สงสัยต้องกด Z นะฮะ ลงไป มึงจะติดหาพ่อมึงเหรอ ลงไป อ่า แล้วไงต่อ โย่ โย่ โย โยโย่ ไปดิ อ่า press Z to let go blah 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 press space to hold on โอเค กูกด space นะมึงติดที่อะไรเนี่ยฮะ ติดอะไรวะ สัตว์ อ๋อ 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 กูก็กด space แล้วไง อ๋อ วิ่ง วิ่ง โอ้ Night at the Museum อ๋อ กด space แล้วตัวทีเล็กจะก้มนะฮะ <laughs> ยกล้อเหรอไอสัตว์ โอ้ อะไรเนี่ย เอาไปดิ ไป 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 ทีเล็กมึงติดฟันมึงอะฟันนี้อะ ไอสัตว์ ฟันมึงอะ เออ ไอ้เหี้ยมึงจะ กระดกหาพ่อมึงไง ไป เออไปได้แล้ว เย็ด เย็ดเค โอ้โห คนตกใจกันยกใหญ่ครับทีเล็กบุกเมืองครับ เย้แต่ตะแดนมาแล้ว ไม่มีอะไรหน้าด่านนี้ ก็ นิดนึง นิดนึง ดีดบอลนีออนสวอตโทร Test your neck ทดสอบคอนะฮะ เออตอนนี้ผมไม่สนใจแล้วใครจะเล่นด่านไหนเยอะผม ดูว่าชื่อไหนน่าสนใจผมก็เข้าไปงั้นแหละ นะ มันเร็วดีวะ Test your neck เอ้ย ทำอะไรวะ ลองดูอีกทีนึงนี้ เอ่อ just no รับเป็น ก็คือ God Jim อ๋อ อ๋อโอ้ย <laughs> โอ้โห อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือ โอ้ตอนแรกแล้วกูผ่านมาได้ไงวะ คือมันจะให้ทดสอบนะครับว่า คอคุณทนแค่ไหน อ้าว ไอ้เหี้ย damn damn it ตอนแรกกูผ่านมาได้ ไอ้เหี้ย เอา เอาอีกทีนึง กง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 โอ้ย ไอ้สัตว์ คอหลุดหาพ่อมึง เอ่อ ไป กูต้องหาวิธีโกงให้ได้ ไอ้สัตว์ เกือบแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย Oh yeah Oh my god คือผ่านแล้ว <laughs> เพเขา Family Guys Family Guy Quiz Test Graphic Sword Throw Draw บี เอ็ม เอ็กซ์ โอ้อ๋อเลยในสองเลเวลเล่นไปแล้วนี่หว่า Spy Drop อืม Don't Move Soccer Wheel of Luck เอานี้ดีกว่า กูเล่นหวังว่ากูจะโชคดีขึ้นมามากนะ Wheel of Luck เนี่ย ชื่อเกมตั้งแต่ Happy Wheel มึงแล้วไอ้เหี้ย ไม่ Happy เลย Wheel of Luck แล้วมันจะมี Luck ให้กูไหมอ่าฮะ อ่า ลอง อ่า พิษได้ไหมเนี่ย กระโดดไม่ได้ครับ ลองต้องพิษแซดนะฮะ โอ้โห โอ้โห อย่างนี้นี่เอง เหมือนทดสอบแรง G คลิปที่แล้วเลยอ่ะ อ่าแต่ครั้งครั้งนี้มันคงจะติดนะไม่ไม่โอ้ยเหี้ยอ้าวไอสัตว์เส้นชัยอยู่ตรงนั้นอ่ะ กูจะเข้าเส้นชัยได้ไหมอ๋อผมผมผมคิดว่าผมรู้แล้วนะโอเค โอเค Walk around going around going around Hey guys โอ้โอ้โอ้ยเฮ้ยทำตัวให้ตรงไว้ No เฮ้ยอุ้ยอ่าลองเราลองจับจับไว้ฮะ ลองจับไอ้พวกเหี้ยนี่ไว้เผื่อเราจะรอด โอ้ขากู เฮ้ย เริ่มเริ่มจะรอดแล้ว คิดว่ารอด ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ กูลงผิดจุด โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ กู กูยัง กูยัง กูยังพอเห็นทางสว่าง กูยังพอไปได้ อ่ะโอเค ดึงแม่งไว้ ดึงแม่งไว้ฮะ เผื่อแม่ง เผื่อเราจะรอดมั่ง โอ้ย <laughs> ตายยัง ตายแล้วไอ้เหี้ยเขาด่านอื่น พอ อืม มัน Wheel of Luck ตรงไหนเห็นปะห้า dead drop ห้า dead drop PewDiePie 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 ลองดูดิ เพลย์แม่งเออเออ sorry what a problem problem พ่อมึงอะอี Ice level ลองดูดิ โอ้โห โอ้ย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 ไม่ทันตั้งตัว กูก็นึกว่ามันประดับฉากไว้เฉยๆเย้ ไอเอ็ดไอเอ็ดโว้ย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  โอ้ยโอ้โอ้อ้าวโอ้อ้าวโอ้โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงลงมานำซากอะไรล่ะ ลงมาหาพ่อมึงดิกูไปไม่ได้ไอ้สัตว์ ไปไป เย่ ถอยหลังครับ โอ้ โหแขนหลุด ทั้งพ่อทั้งลูกแล้วไอ้เหี้ย อ่ะเอ้ยเอ้ยนั่นไงไอ้เหี้ยทางสว่างไป ไป เย่ โอ้ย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  no ตัวใหญ่ลงมาทำเหี้ยอะไร อ่าอายะคนไทยบินได้ครับโอ้คนไทยบินได้โอ้คนไทยบินได้ โอ้ เฮ้ยนั่นทางสว่าง ทางสว่างกู ทางสว่างกูเย่ไปแล้วไปแล้ว no no ไม่อืม ไอ้เหี้ยขึ้นไปสิวะ ขึ้นไป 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 สงสัยต้องลงไปลึกๆหน่อย เอออ้าว ไม่ยอม เออ damn it oh damn it โอ้ ตัวขาดหาพ่อมึงสิ ไป ไป Ice Age โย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  โยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน no โอ้โอ้เอ้า มึงจะขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ ไอ้หมวกกูแล้ว เหี้ย คอขาด เอ้ย โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหยโอ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้ no โอ้ damn it โอ้ยอ้าวสงสัยต้องรอก่อนนะฮะ โอ้ยเฮียโอ้ยเฮีย โอ้ยเฮีย อืมจงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ <laughs> ขอก๊อปคำจากพี่ออยมาหน่อยนะฮะ จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ ลุกโชนให้เหมือนกับหัวใจของฉันเลย คือมันเหมาะมากอะ มึงรอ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 กูรอมึงกูรอมึงนะมึงลงไปให้พ้นเลย เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ กูต้องชาร์จมึงใช่ไหม ย่า ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวโอ้เจ็บโอ้ แขนหลุดเป็นลูก ลูกกตัญญู ยาหอมตาลูกกตัญญู ลงไป ลงอือ ผักที่ผักเลี่ยมพระลงไปฮะ No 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 It D D this no D D this อ่ะ ไฟ level next อะไรเนี่ย เหี้ยอะไรของมึง อะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจอ่ะ พ่อมึงตาย กูบังคับไม่ได้แล้ว กลับครับ ออก